แกงเลียงนะครับเป็นแกงไทยน้ำใสนะครับแบบดั้งเดิมมากๆใส่ผักมากมายหลายชนิดเลยทำให้แกงเลียงของเราเนี่ยแคลอรี่ต่ำแต่ว่ากากใยอาหารสูงมากๆมากกว่านั้นนะครับตำราแผนไทยโบราณเนี่ยแนะนำให้กินแกงเลียงเป็นประจำประโยชน์เขามากมายขนาดนี้เดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่า เอกลักษณ์ของแกงเลียงเป็นยังไง แกงเลียงนะครับประกอบด้วยกะปิเผ็ดร้อนของแกงเลียงเนี่ยมาจากพริกไทยนะครับไม่ใช่พริกสดมีผักมากมายหลายชนิดและที่สำคัญขาดไม่ได้เลยก็คือว่าใบแมงลักนั่นเองนี่ใบแมงลักหน้าตาคล้ายๆกับใบกะเพราหรือโหระพาตระกูลใกล้ๆกัน แต่ว่ามีความหอมเฉพาะตัวนะครับและใบนี้นะครับไม่ใส่แกงเลียงไม่ใช่แกงเลียงไม่มีไม่ได้ก่อนที่จะเริ่มทำแกงเลียงเนี่ยเราต้องมาโขลกเครื่องแกงเลียงกันก่อนเริ่มต้นเลยมีอะไรบ้างที่เราต้องโขลกนะครับขั้นต้นเนี่ยเราจะโขลกพริกไทยโดยใช้พริกไทยประมาณครึ่งช้อนชานะครับใครชอบแกงเลียงที่แบบเผ็ดหน่อยรสจัดหน่อย ก็เติมพริกไทยลงไปได้นะครับ พอพริกไทยเราโขลกละเอียดแหลกแล้วเติมกุ้งเข้าไป กุ้งแห้งของเรานี่แหละใส่เข้าไป โขลกเข้าไป จนกุ้งแห้งเราแหลกนี่ลักษณะของกุ้งแห้งที่ตำแล้วมันก็จะอย่างนี้จะทำให้น้ำแกงของเราข้นพักไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ เอาหอมแดงโขลกหลังจากที่หอมแดงโขลกแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาทุกอย่างผสมกันอีกทีนึงหอมแดงนะครับใช้ประมาณ 8-9 ลูกก่อนที่จะโขลกก็ซอยเขาไปหน่อย หอมแดงเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราลงโขลกได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับหอมแดงแหลกและ ใส่กะปิลงไปกะปิใช้ประมาณช้อนโต๊ะหนึ่ง แล้วก็กุ้งแห้งที่ตำไว้กับพริกไทย ใส่ไปเลยเคล้าให้เข้ากันนะครับ ไม่ต้องตำแล้ว นี่เป็นอย่างนี้เลย พักไว้ครับ ตอนนี้แล้วก็ที่เหลือก็คือผักต่างๆนะครับมีบวบมีน้ำเต้า มีอะไรบ้างฟักทองเนี่ยครับเห็ด ต่างๆเนี่ยเป็นผักที่คนไทยสมัยโบราณเนี่ยปลูกได้ตามริมรั้วตำลึงเขาก็ใส่กันที่สำคัญคือส่วนใหญ่แล้วเป็นผักที่ให้ฤทธิ์เย็นนะครับกินแล้วแบบ ร่างกายสบายแต่จะมีพริกไทยนะครับตัวเดียวที่มีฤทธิ์ร้อนช่วยให้ระบบหมุนเวียนโลหิตของร่างกายเนี่ยดีมากเป็นปกตินะคนทั่วไปคนปัจจุบันที่รู้จักมากเลยก็คือว่า เป็นอาหารเรียกน้ำนมเหมาะสำหรับคุณแม่หลังคลอดนะครับช่วยบำรุงร่างกายเอาฟักทองเนี่ยมาปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเตรียมเอาไว้ มีอะไรอีกมีน้ำเต้าโอ้โหน่ารักมากเลยน้ำเต้าหั่นหัวหั่นก้น ปอกเปลือกซะ น้ำเต้าปอกเสร็จเรียบร้อย หั่นเป็นชิ้น มีอะไรอีกโอ้โหนี่เลยบวบที่การปอกบวบเราก็จะปอกไปเรื่อยๆปอกทางเดียว ปอกไปอย่างนี้ ปอกไปอย่างนี้ ผมจะใช้บวบแค่ครึ่งลูกเท่านั้นเองหั่นไปเลย มีข้าวโพดอ่อนใส่ด้วยตามสมัยนิยมข้าวโพดอ่อนก็มาฉลับ แล้วก็ เห็ดฟางหั่นครึ่งเตรียมไว้ก็พอนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับผักเราเกือบจะเสร็จหมดแล้วนี่มีครบทุกอย่างแล้วเราจะใส่ ตัวใบเอาเฉพาะใบนะครับของใบแมงลักลงไปด้วยก็เด็ดใบเตรียมไว้เลย สารพัดผักของเราเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เราจะแกงเลียงกับกุ้งสดนี่เรามีกุ้งเตรียมไว้เรียบร้อยเครื่องแกงของเราพร้อมสามารถที่จะแกงได้เลยตั้งไฟวันนี้มีน้ำสต๊อกไก่ใส่เข้าไปด้วย รอให้น้ำเดือดนะครับจะใส่เครื่องแกงที่เราโขลกเอาไว้เนี่ยลงไปคนให้ละลาย น้ำเดือดแล้วนะครับเครื่องแกงเลียงที่เตรียมเอาไว้ลงไปเลย คนให้เครื่องแกงละลาย เดี๋ยวเราต้มเครื่องแกงสัก2 นาที ตอนนี้น้ำกลับมาเดือดแล้วนะครับเราจะใส่ผักเนี่ยให้ใส่ตามลำดับความสุกยากของมันสุกยากไปหาสุกง่ายจะได้สุกเท่าๆกันอันดับแรกเราก็จะใส่ นี่เลยฟักทองก่อน ฟักทองใส่ลงไปก่อนนะครับเพราะว่าฟักทองเนี่ยจะสุกยากกว่าคนอื่นเขาแล้วก็ดูความหนาของฟักทองด้วยถ้าเราหั่นหนามากฟักทองก็จะสุกยากขึ้นฟักทองของเราเริ่มสุกนิดหน่อยเราจะเอาน้ำเต้าลงเลย น้ำเต้า แล้วก็ข้าวโพดอ่อน ตามไปด้วยกันแป๊บเดียวเท่านั้นเองหลังจากที่เราเอาข้าวโพดกับน้ำเต้าลงนะครับตามไปด้วยบวบเลยกับเห็ด เดี๋ยวเราให้น้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งเราจะใส่กุ้งลงไปเลยพอผักทุกอย่างเกือบจะสุกหมดแล้ว ตามด้วยกุ้งเลยนะครับ กุ้งไว้หางผ่าหลังเอาหัวออกไว้นี่ ใส่กุ้งลงไป แกงเลียงเราเหมาะสำหรับ คนมีอันจะกินเท่านั้น กุ้งเยอะมากพอกุ้งเราเริ่มสุกนะครับปรุงรสด้วยน้ำปลาปรับรสชาตินิดนึง ค่อยๆชิมเนาะใครชอบรสจัดก็อาจจะใส่มากหน่อยใส่ใบแมงลักเข้าไป คนนี้เข้ากัน เดี๋ยวชิมกันเลย กินแกงเลียงแบบนี้ให้ครบ อร่อยมาก รสชาติหอม สมกับเป็นแกงไทยแบบสมุนไพรมากๆนะครับหอมใบแมงลักแล้วก็ บวบเนี่ยนุ่มกำลังดีเลยแต่ไม่เละมันร้อนแต่อร่อยสุดยอดเลยเดี๋ยวมาลงจานกันเลยนะครับ เท่านี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วกับแกงเลียงนะครับแกงไทยที่ทั้งหอมทั้งอร่อยและสำคัญสุขภาพดีอีกด้วยเดี๋ยวไปเสิร์ฟกันเลยนะครับ เมนูกับข้าวร้อนๆก็พร้อมเสิร์ฟแล้วช่วงหน้าพบกับผัดยอดฟักแม้วอีกหนึ่งเมนูกับข้าวกับปลาที่ทำง่ายๆแต่อร่อยสุดๆทั้งกรอบทั้งเข้มข้นแบบนี้ห้ามพลาดครับ